อ้าวเสมอ 1-1 เกาหลีไปก็ ธรรมดาทีมชาติไทยกูเก่งอยู่แล้วไป ครับหลังเกมกล้าวัดครับแหมวันนี้เรียกว่ามันสุดๆคืออาจจะพูดว่ามันก็มันนะแต่ คือกูเหนื่อยมากเหนื่อยมากวันนี้ จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพอดีว่า ค่อนข้างไม่ค่อยสบายหลับมาทั้งวันเลยวันนี้จริงๆเป็นว่า ก็ต้องพูดถึงองค์รวมวันนี้ถือว่าเล่นได้ไม่แย่นะครับถ้าเกิดเทียบ ต้องพูดว่านักเตะเกาหลีแม่งเก่งเก่งชี้หายแต่ละคน คิมมินแจซอนฮึนมินลีแคงอินอะไรพวกนี้มัน คือมันมีนักเตะที่ส่งออกยุโรปค่อนข้างเยอะ แล้วคุณมาดูนักเตะไทยผมไม่ได้บอกว่านักเตะไทยไม่กากนะเว้ยแต่จะบอกว่าคือคลาสเราอ่ะยังสู้เขาไม่ได้ แล้วการเสมอ 1-1 อ่ะแม่งคือยอดเยี่ยมมาก อันนี้คือวันนี้ต้องค่อนข้างตบมือให้อิชิอิ ในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วก็เทคนิคที่วางสู้กับฝั่งของทีมชาติเกาหลีคือเพราะว่าอันแน่นอนเกมรับวันนี้ คือต้องพูดว่าเกมรับอิชิอิเนี่ยเป็นเต้ยอยู่แล้ว ทีมชาติไทยเนี่ยตั้งแต่อิชิอิมาคุมคือเกมรับแน่น เคลียร์ ขาดแบบโอ้โหแน่นอ่ะคือหลัง4คนอ่ะกำแพงเมืองไทยอ่ะ ค่อนข้างดีดีมากธีราทรนิคลาสมิเคลสัน สุพรรณทองสง แล้วก็พรรษา4คนยอดเยี่ยมนะครับวันนี้เสียดายว่าธีราทรเจ็บเดี๋ยวต้องดูว่าจะกลับมาหรือว่ายังไงทันวันที่26ที่เจอกับทีมชาติไทยไหม ที่เขาจะมาเยือนเรานะ วันนี้ต้องบอกว่าตรงกลาง เอาพูดทีละ part ถ้าเรื่องของเกมรับเนี่ยวันนี้ยอดเยี่ยมอาจจะมีบางจังหวะที่ ต้องแก้ไขบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆแต่ว่าพัฒนาจากตอนที่เอเชียนคัพได้ยอดเยี่ยมมาก เอเชียนคัพนี่คือเราโดนเจาะฝั่งซ้ายขวาพวกวิงอ่ะวิงแบ็กเราสู้เขาไม่ค่อยได้ แต่ว่า วันนี้ถือว่าทำได้ดีนะเขาเลยต้องหันเข้ามาเจาะตรงกลางแล้วเราแน่นอยู่แล้วตรงกลางเราสู้ได้ เท่าที่ไหวนะครับ แต่ต้องพูดในเรื่องของอีก part หนึ่งคือเกมรุก ถูกไหมเรายิงประตูได้เรา อีก part หนึ่งคือเรื่องของเกมรุก วันนี้ต้องบอกว่า ไม่ค่อยดีนะฮะเกมรุกเราจังหวะต่อเนื่องจังหวะเคาน์เตอร์ไม่เฉียบขาดไม่แน่น เหมือนช่วงเอเชียนคัพถ้าอันนี้ความรู้สึกของผมนะคือช่วงเอเชียนคัพเรามีความไหลลื่นของ บอลมากกว่า วันนี้คนที่จ้องเป็นพิเศษที่ผมรู้สึกว่า เป็นพิเศษคือสุภชัยใจเด็ด ค่อนข้างเชื่องช้า แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าคือจังหวะพลิกบอลหรืออะไร ผมรู้สึกว่าเขาเริ่มช้าเกินไปแล้วและอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นไม่ค่อยดี นะครับ ก็คือเจริญศักดิ์ วันนี้เจริญศักดิ์กับ สุภชัยดูไม่ค่อยเข้ากัน เท่าไหร่ด้วยความที่อาจจะเปลี่ยนเกมคือ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เอเชียนคัพอิชิเข้ามาคุมแรกๆเนี่ยเราเล่นเป็น หน้าเดี่ยว นั่นคือผมจำ formation ไม่ได้แต่ว่า หน้าเดี่ยวคือสุภชัยอ่ะยืนข้างหน้าคนเดียวใช่ปะแต่พอวันนี้เล่น 4-4-2 อ่ะ สงกสินมันยืนคู่กับสุภชัยอ่ะแล้วเหมือนสุภชัยอ่ะทำอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่พอ สงกสินขึ้นมาด้วยทำให้วันนี้ดูเชื่องช้าแล้วก็ แปลกๆในความรู้สึกของผม เข้าสู่เกมก็ คือ10นาทีแรกไทยแม่งบุกหนักหนักมากคือทำได้ดีอ่ะดีจริงๆ จนรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีลุ้น20นาทีผ่าน30นาทีผ่าน ก็ดูได้ดูดีแต่พอเกาหลีเขา เข้าฟอร์มเขาเรียกว่าตั้งสติได้ ตั้งเกมรุกใส่เราได้ปุ๊บโอ้โหตายแล้วเหนื่อย ทีมชาติไทยกลายเป็นโดนกด ยับเรื่อยๆแล้วก็มีเฉี่ยวหน้าประตูเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาหลายรอบจน สุดท้ายนาทีที่40กว่า40หน่อยๆ เป็นทางด้านของซอนฮึงมิน ผมจำไม่ได้ว่าใครลากขึ้นมาทางซ้ายน่ะแต่ว่าตบ cut in แล้วจังหวะเดียวซอน คือลูกนี้ต้อง คือมันมองได้สองแบบนะท่านผู้ชมคือหนึ่งเนี่ยอะความ world class ของซอนฮึงมินแน่นอนการต่อบอลปุ๊บปั๊บหาพื้นที่แล้วก็เข้ามาจบ แต่อีกคำถามหนึ่งอะ เฮ้ยใครประกบซอนวะ คือในช่วง 30-40 นาทีท้ายครึ่งแรก โอ้เราฟุ้งซ่านมากนักเตะไทยโอ้โหแม่งวิ่งกันมั่ว ด้วยความที่เกาหลี ก็ต้องบอกว่าเทคนิคเกาหลีเขาดีกว่าการต่อบอลในช่อง pass and go one two one two เขา เหนียวเขาแน่นกว่าเรา ก็สุดท้ายก็โดนยิงไปโอเค ก็ไม่ว่ากัน 1-0 จบครึ่งแรก อ่ะเปิดครึ่งหลังมาเราก็พยายามบิ้วเกมสู้ถามว่าสู้ได้ไหมก็ มันยากอ่ะคือวันนี้ ความครีเอทีฟในการออกบอลแดนลึกของเราอ่ะค่อนข้างน้อยนะ อันนี้คือเห็นได้ชัดว่าเอ้ยพอบอลถึงเซนเตอร์ กลางแม่งโล่งเว้ย คือผมรู้สึกว่าระบบ 4-4-2 อ่ะทำให้กลางโล่งเกินตรงกลางสองคน อยู่ไม่ไหว ก็ ทำให้เราต้องเล่นบอลยาวพอเปิดขึ้นไปอ่ะเกาหลีลงไป แน่นละวินัยเกมรับเขาดีอยู่แล้วแล้ว ต้องพูดว่า physical เราสู้ไม่ได้จริงๆนะอันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่พูด กันมาอย่างยาวนานว่า physical ทีมชาติไทยเราอะสู้คนอื่นยากมาก ชนาธิปโอ้โหเป็นเป้าโดนล่อเยอะมากนะครับแล้วก็ สุภชัยก็อาจจะพอตัวใหญ่แต่ก็ยังเบียดสู้ยากเหมือนกันเช่นแล้ว จนสุดท้าย key man สำคัญที่นี่เชียร์ให้ลงแล้วพอลงมาสุดท้าย ต้องตบมือ ยอดเยี่ยมจริงๆคือสุพนัทเหมือนตา super sub ของแท้ท่านผู้ชม ลงมานาที60หน่อยๆ64มั้ง แล้วก็ค่อนข้าง impact มากๆก็คือเมืองทองธานีนั่นเองไป ดูคอนเสิร์ตก็ได้อะไรวะ ก็คือ impact มากๆจริง ลูกที่ได้คือบอลมาทางซ้ายปุ๊บสุพนัท ตวัด มาพื้นที่แค่พื้นที่โล่ง นิโคลัสมิเคลสันท่านผู้ชม ตาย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 จ่ายอย่างนี้แทงปุ๊บผ่านหน้ากองหลังเขาไปหมดซึ่งลูกนี้ไม่ล้ำแน่นอนใครบอกล้ำก็ตบปากแตกให้หมดเลย ไม่ล้ำแน่นอนลูกนี้ปุ๊บ แล้วแทง เฉียงไว้ปุ๊บ เหมืองตาจิ้ม เรียบร้อย 1-1 1-1ท่านผู้ชม แล้วนี่คือ1คะแนนที่สำคัญกับไทยมากเพราะ โอ้โหมึงไปเยือนเกาหลีอะ ยากนะเว้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายแบบ ใครก็จะชนะเสมอได้ถูกป่ะเกาหลีแม่งแรงหาอะไรไม่รู้อ่ะอันดับ top top ของเอเชียแล้วอันดับ1เอเชียด้วยซ้ำมั้ง เรายันเสมอได้แล้วเกมหน้าสู้ในบ้าน เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไงอะพอยิงเข้าปุ๊บเกาหลีก็เริ่มหล่นเพราะต้องยิงเอาคืนมา ไทยก็เล่นเกมรับแล้วจุดเด่นของไทยของในการคุมของอิชิแน่นอนคืออะไรทุกคนรู้เกมรับอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นโอ้โหแน่น บอลมาก็ช่วยกันวินัยเกมรับทีมชาติไทยดีมากอาจจะมีลูกได้เสียวหรืออะไรแต่วันนี้ ปฏิวัติโอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเหมือนกันสุดๆอะ ลูกหน้าจะเจาะอาจต้องพูดด้วยอีกว่าเกาหลีเขาไม่คมกันเองด้วย ไม่เขาเรียกไม่นิ่งกันที่จะหน้าโกแล้วจะยิงให้เป็นประตูได้ แต่ก็ต้องพูดถึงความยอดเยี่ยมของการเซฟของปฏิวัติเหมือนกันนะครับก็มีลูกที่หน้าโกหน้าโกเจาะๆแม่งยังจะเซฟได้โอ้โห นึกว่าหายแล้วก็หลังจากนั้นก็ทดเวลา5นาทีตอนแรกบอก5นาทีสุดท้ายเปลี่ยนเป็น6นาทีไม่แน่ใจเพราะอะไร นะครับ สุดท้าย ครบ6นาทีทดเวลาบาดเจ็บเรียบร้อยกรรมการเป่าปี๊ด 1-1 เกาหลี นั่นคือสุดยอดมาก ต้องมาว่าต่อกันที่รอดูที่ราชมังคือถ้าเขามากับไทยอ่ะเราต้องเชียร์ว่าเอ้ยเราต้องสู้ชนะเว้ยเพราะว่า ตอนนี้จีนเตะอยู่แล้วก็นำ สิงคโปร์อยู่ 2-0 ซึ่งจีนตอนนี้อยู่ที่2เราอยู่ที่3ถ้าเราชนะเกมหน้าได้อ่ะ เราขึ้นที่2เลยนะ แล้ว จีนมีเจอกับเกาหลีอีกรอบ ซึ่ง จีนสู้เราเขาเรียกว่า จีนไม่น่าจะเก่งเท่าเราไปเสมอเกาหลีได้ไม่มีใครทำได้ นั่นแหละ เอาเป็นว่าต้องว่ากันเกมหน้าวันที่ 26 อ่ะผมไปดูที่ราชมัง หลังเกมน่าจะช้าหน่อย เพราะว่าการเดินทางไปกลับก็ท่านผู้ชมก็รู้นะราชมังเป็นสนามกีฬาที่ไม่มีรถไฟฟ้าเข้าถึง กูก็ไม่เข้าใจทำไม ไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวเป็นดราม่าอีกเอาเป็นว่า เสมอ 1-1 เกาหลีได้โอ้โห ปรับเรื่องอ่ะปลื้มปิติจริงๆว่าทีมชาติไทยคือ มีความพัฒนา เรียกว่าจุดอ่อนอะไรจากเอเชียนคัพ มาปรับแก้ แล้วอาจจะต้องหลังจากวันนี้ต้องพัฒนาเรื่องจังหวะเคาน์เตอร์ จังหวะสวนกลับ transition เร็วๆ ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากกว่านี้ เพราะว่าวันนี้การสวนกลับเราดูเชื่องช้าเกินไปทำให้เขาลงมาเล่นรับได้เร็วขึ้น ก็เดี๋ยวต้องว่ากัน26นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ ทีมชาติไทย ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็แฟนบอลไทยก็น่าจะฝันดีนะครับ กับผลการแข่งขัน1-1วันนี้ก็กล้าวัดหลังเกมลาไปก่อนกูไนครับทุกท่านสวัสดีครับ บ๊ายบาย